ราศีตุลในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เราจะเปิดไพ่กัน แต่เป็นลักษณะของการเรียนรู้ในสิ่งที่คุณได้เผชิญมาในปีนี้นะคะ3ใบบนนะคะแล้วก็3ใบล่างเป็นแนวโน้มหรือเรื่องราวที่คุณอาจจะได้เรียนรู้ไปเจอในปีหน้านะคะ เอาเรื่องที่คุณเจอมาแล้วก่อน ดูซิว่าตรงไหมนะคะ แล้วก็ในขณะที่ดูคลิปนี้ไปลองย้อนกลับไปคิดดูก็ได้ว่าในช่วงปีที่ผ่านมามีเหตุการณ์อะไรที่คุณจะสามารถย้อนกลับระลึกแล้วรู้ว่าเราได้เรียนรู้มัน เราได้เติบโตนะคะ มี ก้าวข้ามผ่านอะไรมาบ้างนะคะ สิ่งที่เป็นแบบทดสอบคุณในปีนี้ชัดเจนมากเลยคือเรื่องของความอดทนนะคะ มีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณ เดี๋ยวนี้คุณอดทนเก่งขึ้นอะคือมันมาเจออะไรที่ต้องรอ เช่น 1 รอเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ หรือเจอเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลแล้วมันทำให้คุณหงุดหงิดใจ นะคะ แต่ว่า ความอดทนอันนี้เป็นความอดทนที่ เป็นประโยชน์กับคุณนะ เพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย เรื่องที่ผ่านมาในปีนี้มันทำให้เรื่องที่เข้ามาหลังจากนี้ขี้ปติ๋วไปเลย เล็กไปเลยนะคะ ก็มีแบบทดสอบในเรื่องนี้ มีแบบทดสอบในเรื่องของ คน นะคะ judgment คือเวลาที่เราเจอเนี่ยความอดทนไม่ใช่เรื่องเวลาอย่างเดียวนะ เจอเรื่องคนด้วยอ่ะ คนที่ทำให้คุณปวดกะโหลกอ่ะ อาจจะเป็นเรื่องงาน อาจจะเป็นเรื่อง การที่คุณจะต้องเข้าไป เกี่ยวข้องกับคนนะมันเห็นความแตกต่าง คนที่เข้ามามันมีความคิด แตกต่าง มีอะไรที่มันทำให้คุณเกิดความรู้สึก มันแปลกๆนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณได้เรียนรู้คือคุณไม่ตัดสิน เพราะว่า ความแปลกนี่มัน ไม่ใช่เรื่องใหม่นะ จริงๆแล้วจะบอกว่า จะเป็นไปได้ไหมว่าในช่วงที่เป็น ช่วงเวลาที่เรา isolate หรือไม่ได้ค่อยได้เจอคนมากขึ้น หรือเราทำงาน ออนไลน์กันมากขึ้น หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยได้ออกไปเจอผู้คน แต่พอออกไปเจอแล้วพบว่าผู้คนแปลกและเปลี่ยนไป อันนี้ประสบการณ์ตรงส่วนตัวนะคะ ที่เห็นที่แปลกก็คือผู้คนมีพฤติกรรมแปลกๆ มีคำพูดแปลกๆ มีทัศนคติที่ ทำให้เรางงงวยได้เหมือนกันนะ ในวูบแรกคือเราตัดสินเขาเลย มันเป็นสิ่งที่เราทำทันที ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือสำหรับราศีตุลคือ คุณพอเข้าใจมันแล้วล่ะ คนมันก็เป็นแบบนี้แหละ มันอาจจะแตกต่างกันเพราะ generation แตกต่างกันเพราะ background ที่ไม่เหมือนกันนะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่า แต่ละคนเจออะไรมา แล้วมาสรุปว่าฉันจะไม่อดทนหรือพยายามเก็บความรู้สึกของตัวเองต่อไปแล้ว ที่สำคัญก็คือคนในช่วงเวลานี้ชอบที่จะแสดงความคิดเห็นอย่างทันทีนะคะ แล้วก็ตัดสินอย่างทันที แต่สำหรับราศีตุลมองว่าคุณไม่อยากเป็นแบบนั้น คุณไม่อยากเป็นคนที่ไปไหนทำอะไรแล้วตัดสินคนอื่น จากการเพียงเพราะว่าเขา ทำให้คุณรำคาญอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคือเขามีทัศนคติที่ไม่ตรงกับคุณ สิ่งที่ราศีตุลหลายคนฉลาดทางอารมณ์พอนะคะเป็นราศีที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูงนะ ถึงแม้จะมี อะไรซ่อนอยู่ในใจนิดๆนะแต่ในที่สุดแล้วคุณก็จัดการ กับความรู้สึกนี้ได้ เอ้าเขาอยากจะเป็นอย่างนั้นก็ให้เขาเป็นไปไม่เห็นเป็นไรเลยมันไม่เดือดร้อนมันไม่ได้ทำให้เรากังวลใจถ้าเรากังวลใจหรือหงุดหงิดสินั่นนะเป็นปัญหาของเรานะคะ ปีที่แล้วก็เป็นปีที่คุณ อาจจะด้วย เหตุการณ์ที่เข้ามา มีทั้งเหตุการณ์ที่ถูกใจไม่ถูกใจเป็นเหตุการณ์ที่สมหวังไม่สมหวังนะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันทำให้คุณเกิดความรู้สึกมั่นใจในตัวเองความรู้สึกถึงคุณค่าของตัวเอง คุณมีความ จะพูดได้ว่าถ้าเทียบกับปีก่อนหน้าคุณมีความรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นรู้สึกถึงคุณค่าของตัวเองมากขึ้น self esteem จะพูดถึง มันจะเป็น confidence หรือความมั่นใจก็ได้นะแต่มองอีกทีก็คือมันเป็นระดับของความรู้สึกที่คุณ มีกับตัวเองความชอบที่คุณมีกับตัวเองนะคะแล้วคุณก็รู้สึกได้ว่าโหคุณชอบตัวเองมากขึ้นนะคะคุณชอบวิธีการในการที่คุณจัดการกับ ปัญหานะคะหรือว่าการที่คุณผ่านความเครียดหรือว่า สิ่งที่มัน รบกวนใจของคุณได้อย่างดีแล้วก็เป็นคนที่ไม่ตัดสินผู้อื่นนะงดงามมากนะคะปีนี้น่าจะเป็นปีที่ตุลหลายๆคนโตขึ้นเยอะอะค่ะโตขึ้นเยอะ ปีหน้านะคะยังมีเรื่องที่คุณจะได้ดีลนะคะกับสิ่งที่อย่างที่บอกไงหลายๆคนชอบมองว่าตุลเป็นคนที่ nice แล้วก็เป็นคนที่ไม่มีอะไรเขาดูโอเคเขาดู happy ลองดูดีๆค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่อาจจะอยู่ลึกในใจของคุณ fear นะคะคือความกลัว forgiveness คือการให้อภัยถ้าธีมนี้มันธีมที่คุณหลีกเลี่ยงมันมานะเช่นมีใครสักคนในชีวิตคุณที่คุณ รู้สึกว่าไม่สามารถ ให้อภัยเขาได้เขาเคยทำอะไรที่ทำให้คุณเจ็บปวดไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนใกล้ตัวหรือจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามความสัมพันธ์ในอดีตนะคะเรื่องราวในวัยเด็กนะคะหรือว่าความกังวลบางอย่าง ที่เข้าขั้นเฟียที่เข้าขั้นความกลัวเลยนะคือกลัวอะไรที่สุดคุณลองตกผลึกเรื่องนี้ดูมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณเจอแต่ถ้ามองนะคะจากมุมนี้ มันก็แม่นยำมากเนาะสิ่งที่ชาวราศีตุลซึ่งมี ดาวประจำตัวนะคะดาวประจำราศีคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์คือดาวแห่งการเงินความมั่งคั่งความมั่นคงนะคะรวมทั้งเรื่องของความรัก เรื่องนี้เป็นธีมใหญ่ของชาวราศีตุลแล้วมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณวิตกกังวลกลัวนะคะหรือเอาเรื่องกลัวก่อนก็คือกลัวความไม่มั่นคงในชีวิตกลัวเรื่องของ การไม่ถูกรักนะคะความรู้สึกที่เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นธีมที่ปีหน้าคุณอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับมันนะคะ แล้วก็ เป็นปีที่คุณอาจจะต้อง ให้อภัย เปิดใจนะคะ let go คือปลดปล่อยคนที่ทำให้คุณมีความรู้สึกในใจที่ความรู้สึก อาจจะเป็นเครียดแค้นเลยนะโกรธ แล้วก็ คุณรู้แล้วล่ะว่าคุณต้องปล่อยเขาไปแล้วเพราะไม่งั้นมันดึงชีวิตคุณ และอีกคนหนึ่งที่สำคัญมากๆพูดเสมอเวลาได้ไพ่ forgiveness นะคะ โดยเฉพาะราศีตุลจะชัดมากคือการให้อภัยตัวเองให้อภัยตัวเองบ้างนะคะ อย่าโทษตัวเอง อย่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ทำอะไรไม่ดีพอนะคะเพราะว่าธีมที่คุณเรียนรู้นะในเรื่องของ forgiveness เนี่ยหรือการให้อภัยเนี่ย การให้อภัยตัวเองมันมีผลนะคะมันเป็นการเรียนรู้สืบต่อมาจากเรื่องของ self esteem นะคะหรือการเห็นคุณค่าในตัวเองเนาะ ปีหน้าก็อาจจะเป็นปีดีๆในเรื่องของการเงินความมั่งคั่งความมั่นคงการเริ่มต้นใหม่ๆในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าทรัพย์สมบัติ หรือว่าทรัพยากร มองว่าในเรื่องที่คุณจะต้องดูแลทางใจมันก็มีทางหนึ่งนะ อารมณ์ความรู้สึกทางใจนี่เป็นสิ่งที่เราต้องพัฒนาอยู่แล้วทุกราศีก็ต้องเรียนรู้เรื่องนี้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าปีหน้าเนี่ยคุณเป็นหนึ่งใน หลายๆราศีมี 2-3 ราศีที่เปิดไพ่ abundance ได้ในปีหน้านะคะก็แสดงว่าในเรื่องของความมั่นคงการเงินความรู้สึกที่ว่าอุดมสมบูรณ์สิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นธีมใหญ่นะคะน่าจะมีการพัฒนาหรือมีการเติบโตในเรื่องเหล่านี้ของคุณในปีหน้ามองว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะ ราศีตุลอย่างหนึ่งที่ต้องบอกคุณก็คือในปีหน้าเนี่ยฝั่งตรงข้ามของคุณคือราศีเมษเขาจะเปิดรับดวงดาวใหม่ๆเข้ามาในราศีของเขาซึ่งนั่นหมายความว่ามันจะไปอยู่ในฝั่งที่เป็นเรื่องของคู่ครอง partner ทางธุรกิจนะคะแน่นอนว่าเรื่องเหล่านี้จะต้องมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงถ้าเป็นเรื่องของคู่ครองก็อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสถานะนะคะจากคนรักกลายเป็นคู่แต่งงานหรือว่าทางกลับกันก็เป็นได้นะอันนี้แล้วแต่พื้นดวงแต่ละคนเสร็จแล้วก็จะมีเรื่องของอะไรที่ มันไม่ชัดเจนมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของเรือนที่7เนี่ยเรือนของคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วนทางธุรกิจนะคะก็ต้องไปดูกันอีกทีเดี๋ยวจะทำคลิปสำหรับปีหน้าแล้วก็ดูเรื่องของดวงดาวของแต่ละราศีอีกทีนะคะแต่โดยภาพรวมนะรู้สึกว่าตุลได้เรียนรู้อะไรที่ดีมากๆถึงตอนณจุดที่คุณเรียนรู้ว่าคุณรู้สึกว่าคุณอนอยกับมันมากมีความรู้สึกว่าจะทดสอบฉันไปถึงไหนแต่ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าเออดีแหละฉันเก่งขึ้นแล้วเรื่องแค่นี้ขี้ประติ๋วฉันจัดการมันได้ต่อจากนี้ไปความอดทนของฉันก็ยิ่งสูงขึ้นความมั่นใจของฉันก็ยิ่งสูงขึ้นรวมทั้งความรู้สึกที่คุณจะไม่ตัดสินใครโดยเฉพาะถ้าคุณต้องทำงานอะไรก็ตามเกี่ยวกับคนหมู่มากเนี่ยคุณจะไม่รีบตัดสินใครทันทีคุณจะทำความรู้จัก เรียนรู้จากเขาก่อนนะคะแล้วจะไม่มีเซอร์ไพรส์เพราะว่าหลังจากที่คุณไม่ตัดสินคุณจะมองเขา อย่างที่เขาเป็นนะคะมันจะทำให้คุณทำงานกับคนได้ง่ายขึ้น แล้วก็ ทำงานกับตัวเองได้ง่ายขึ้นตัวเองก็จะรู้สึกดีขึ้นด้วยนะคะก็ประมาณนี้ขอให้ปีนี้นะคะสรุปรวมแล้วปีนี้เป็นปีที่ดีและปีหน้าก็เป็นปีที่ดียิ่งขึ้นสำหรับชาวราศีตุลขอให้คุณพบกับความสุขความรักและแสงสว่างค่ะ